พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สวัสดีครับกระผมสิบตรีชัดชัยวงศ์ธรรมเนียบพิธีกรดำเนินรายการสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ณวัดป่าชินรังสีจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสำหรับวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างกระผมจะพาทุกท่านไปรับชมเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็กิจกรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับก็จะมี แยกจุดกันไปนะครับเดี๋ยวเราเชิญตามดูได้เลยครับก็จะมีจากน้องๆนะครับจากโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณนะครับมาร่วมด้วยเป็นน้องๆประถมนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนนู้นก็จะมีพวก แบ่งกันนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมจะขอสอบถามว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่นี่
ครับวันนี้นะครับกองพลทหารราบที่ 11 นะครับร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนา
ใช่ครับ ครับ
พร้อมทั้งในส่วนของฝ่ายปกครองคลองนา
ครับ
ทั้ง 5 หมู่นะครับรวมทั้ง
ครับ
อาจารย์นำคณะนักเรียนจากสถาบันราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทราเรานะครับพร้อมทั้งนักเรียนวัดพรหมสุวรรณ
ครับ ครับ ครับ
บริษัทโรยัลโฮมอิเล็กทริก
อ๋อครับ
นะครับรวมทั้งบริษัทศิวไลแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่วันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มีจิตอันเดียวกัน
ครับ
นะครับในการที่จะมาร่วมทำกิจกรรมในวัน เฉลิมพระเกียรตินะครับของร.10เราในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับก็วันนี้ก็จะมีกี่โซนนะครับที่ได้แบ่งแยกไว้ว่า ทำจุดไหนบ้าง
ครับ ในส่วนของน้องๆนะครับ ทหารนะครับเราจะดูแลโซนด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบพระอุโบสถ
ครับ อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ด้านหน้า
ครับ
นะครับส่วนน้องๆนักศึกษาราชภัฏ
ครับ
นะครับพร้อมทั้งคณาจารย์ขึ้นมาทำความสะอาดด้านบนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
บริษัทโรยัลโฮมนะครับก็จะดูภายในด้านล่างของพระอุโบสถ
ครับ ครับ
นะครับส่วนประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองบริหารนะครับก็จะดูภาพรวมร่วมกันครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ครับ
ครับก็วันนี้ก็มีมาทุกภาคส่วนครับทั้ง
ครับ
ภาครัฐเอกชนประชาชน
ใช่ครับ
แล้วก็ชุมชนนะครับก็เป็น
ใช่ครับ ถือเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับถือว่าในส่วนของสถาบันของพระองค์เนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองนาหรือในส่วนของฝ่ายปกครองคลองนา
กิจกรรมที่ดี ครับ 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 ครับ
รวมทั้งมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ทุกภาคส่วนนะครับให้มีความยินดีนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ผมจะขออนุญาตสอบถามพี่ว่าชื่อ อะไรแล้วก็อยู่หน่วยงานไหนครับที่มาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ผม ชื่อศรีภูมิขมสวัสดิ์นะครับ
ครับ
ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนาครับ
ครับ ก็พี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ก็ครับก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่เรามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่
ครับ
ในพื้นที่ที่เราทำงานอยู่นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับแล้วพี่แล้วครั้งนี้มีบุคลากรมาเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยกี่คนครับ
ก็ของในส่วนของอบต.คลองนาก็ประมาณ10คนครับผม
ครับ อ๋อครับก็เป็นพัฒนาในชุมชนของเราเองนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็เพื่อ
ซึ่ง
ชุมชนสังคมประชาชนของเราเอง
ครับ ใช่ปกติเราก็ ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะครับเป็นประจำทุกเดือนในกิจกรรมในรูปของจิตอาสา
ครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ร่วมกับกองพล11นี่แหละครับ
ครับ
ในการพัฒนาครับ
ครับ ครั้งหน้ามีแผนที่จะไปพัฒนาในชุมชนหรือพื้นที่ตรงไหนอีกไหมครับ
ก็ พื้นที่ของเราทั้ง5หมู่บ้านนะครับเราก็จะเวียนกันไปเรื่อยๆครับอย่าง
ครับ
ของพี่มีอย่างของน้องผอกองสาธารณสุขเขาก็จะมีโครงการในเรื่องของจิตอาสาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมของพี่ก็ดูแลในเรื่องของความสงบเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัย
ครับ อืม ครับ
ของพี่ก็จะมีทำกิจกรรมเกี่ยวกับจิตอาสาเนี่ย ตามถนนหนทางเนาะที่มันเป็นที่
อ๋อ
พวกกิ่งไม้พวกฝุ่นละอองที่มันอยู่บนถนนเนี่ยครับก็ทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนผู้สัญจร
อ่า ครับ ครับ
เราก็จะมีการ ทำทุกเดือนแต่ว่าเราก็จะเวียนกันไปว่า
ครับ
เราก็จะดูว่า ถนนเส้นไหนที่มันดูว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อประชาชนผู้สัญจร
ครับ
เราก็เข้าไปดำเนินการก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือร่วมกับกองพลทหารราบที่ 11 ครับผม
ครับพี่ก็สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่มากครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตสัมภาษณ์อันนี้เป็นท่านอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตอาจารย์ชื่ออะไรครับ
ชื่อโสพลวิทย์เสกขุนทศครับอาจารย์ดรโสพลวิทย์เสกขุนทศครับ
ครับ
อาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ บัณฑิตมหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับ
ครับ
ครับ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสานะครับ
พาลูกศิษย์มาร่วมแล้วก็ร่วมกับเด็กด้วยครับ
อ๋อ อันนี้อาจารย์ได้มีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้างครับ
วันนี้อยู่ชั้นสองพาลูกศิษย์ทั้งหลายช่วยกัน
ครับ
เก็บพื้น
ครับขัดพื้นนะครับ
ขัดพื้น ไอ้ขี้นกพิราบค่อนข้างเยอะบนนั้นแล้วตะไคร่ค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็ วัดป่าชินรังสีเนี่ยเป็นวัดที่สวยงามนะ
ครับ
จริงๆเป็นวัดที่สวยงามเป็นวัดที่ต้องการ มันน่าจะมีคนเข้ามา ปฏิบัติธรรมหรือจะมาทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาให้มากกว่านี้เพราะมันถือว่ามันทุกอย่างมันพร้อมแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันประเด็นคือ มันไม่เหมือนมันยังไม่เปิด
อ๋อ
นะครับมันยังไม่เปิดแต่ก็ถือเป็นโอกาสดีนะ
ครับ
ทหารกับราชภัฏเนี่ยมาทำกิจกรรมมา2 ครั้งแล้ว
ครับ
ก็เขาคาดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะ มาทำกิจกรรมกันมากกว่านี้
ครับ มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ทั้ งกิจกรรมที่เป็นทางการและกิจกรรมที่เป็นการส่วนตัว
ครับ
นะครับก็อยากจะให้ทุกคน เข้ามาใช้เพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ของทุกคนเนาะสถานที่ของทุกคน
ครับ ครับ
นะครับก็สร้างแล้ว
ครับ
บรรพชนเราสร้างแล้วเราก็ต้องช่วยมาช่วยกันใช้
ครับ
ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ลงทุนไปหลายสิบล้าน
<laughs> ครับ
แต่ว่าปล่อยรกร้างว่างเปล่านี่เป็นความเสียดายนะ
ครับก็วันนี้ก็ทำกิจกรรม
โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ครับ ครับ สะอาดขึ้นสะอาดขึ้นขอบคุณทางทหารนะครับ
ครับ
ที่มาช่วยกันมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นนะครับก็ไม่เป็นของใครเป็นของทุกคนอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์กับน้องๆทุกคนครับครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสอบถามความรู้สึกในมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับขอเรียนเชิญครับ
ได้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 ครับ ได้ครับได้ครับ ก็พอดีเป็นประธานสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับ
ราชนครินทร์นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะเป็นวันที่เป็นความปลาบปลื้มใจนะของทั้งนิสิตนักศึกษาแล้วก็
ครับ ครับ
ทหารแล้วก็ประชาชน
ครับ
ทั่วไปนะครับก็มาร่วมทำจิตอาสานะที่วัดคลองนานะครับก็มากวาดมาถูทำความสะอาดบริเวณวัดนะให้เกิดความสะอาดกับ
ครับ ครับ อ๋อ
สถานที่หรือว่าพุทธสถานนะครับ
ครับ
เพื่อให้เกิดความร่มเย็นแล้วก็ทำให้มันสะอาดสะอ้านกับประชาชนที่มาทำบุญนะครับแล้วก็ น้องๆที่มานะเขาก็มีความตั้งใจนะมีความตั้งใจที่จะมาทำเพื่อ
ครับ
จิตอาสาโดยตรงนะคือไม่ได้มีแบบว่าต้องเกณฑ์มาหรืออะไรต่างๆนะมาด้วยใจฮะมาด้วยใจนะประมาณนี้นะครับก็ทุกคนก็มาด้วยแบบตั้งใจมานะอยากมาทำความดีอันที่สองคือเรื่องของการเข้าพรรษาด้วยนะก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ มาด้วยใจนะครับ ครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อ ครับก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
ครับ ครับก็วันนี้มีมากี่คนเหรอครับอาจารย์
ก็มาเกือบสัก30 คนนะ
อ๋อก็มาเยอะนะครับ
ก็มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้นะแต่พอดีพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
ครับ อ๋อ
นะเด็กเขาก็เตรียมตัวที่จะกลับต่างจังหวัดด้วยกลับบ้านด้วย
อ่า ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องๆนะครับครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากครับ
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆจากมหาวิทยาลัยนะครับ ว่า มีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าน้องๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เริ่มจากน้องคนแรกเลยครับ
ค่ะ
น้องอยู่ชั้นปีไหนแล้วครับ
อยู่ชั้นปี2ค่ะ
ครับ อันนี้เรียนที่ไหนนะครับ
เรียนที่ราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ
อ๋อเรียนอยู่ปีไหนแล้วครับน้อง
อยู่ปี2ค่ะ
ครับ วันนี้มีที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็มีความรู้สึกดีที่ได้มาช่วยพัฒนาชุมชน
ครับ
ในเขตพื้นที่ที่แบบไม่ใช่จังหวัดตัวเองมาจากต่างพื้นที่ค่ะ
อ่า อ๋ออันนี้บ้านน้องอยู่ที่ไหนนี่ครับ
อยู่สระแก้วค่ะ
โอ้มาเรียนที่นี่ก็มาพัฒนาในพื้นที่นะครับก็เพื่อชุมชนของเราเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตถามน้องคนต่อไป
ค่ะ
ครับ น้องอยู่สาขาอะไรนะครับ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
อ๋อก็อยู่ชั้นปีไหนแล้วครับ
ปีที่สองค่ะ
ปี2นะครับ ก็มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้มาทำความสะอาดให้กับวัดค่ะ
ในครั้งนี้ อ๋อ ครับ ก็เพื่อชุมชน
ค่ะ
ครับ ก็ครั้งหน้ามีความรู้สึกสนใจอยากเข้าร่วมอีกไหมครับ
อยากค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์น้อง <laughs> น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้ทำตัวเป็นบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชน
อ่า
แล้วก็
ครับ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ครับวันนี้มีเพื่อนมาร่วมกัน เยอะไหมครับ
ประมาณ 30 คนค่ะ
อ๋อก็มาเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีโดยอาจารย์เนาะพามา ก็ขอขอบคุณน้องๆกับอาจารย์มากครับ ที่ได้นำคณะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตสอบถามนะครับ อันนี้เป็นคุณครูนะครับ
ค่ะ เป็นคุณครูค่ะ
คุณครูชื่ออะไรแล้วก็อยู่สอนอยู่ที่โรงเรียนไหนครับขออนุญาตสัมภาษณ์สอบถามครับ
ค่ะ ค่ะครูชื่อครูน้องนะคะ
ครับ
สุขิตาค่ะ จากโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณนะคะ วันนี้ก็เอานักเรียนมาทั้งหมด 20 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่
ครับ
5และ 6 ค่ะ
อ๋อครับคุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะ วันนี้ก็มาทำจิตอาสา รู้สึกว่านักเรียนให้ความร่วมมือดีค่ะทุกคนมีความสุขดีค่ะ
ครับ อ๋อครับ ก็จะเห็นน้องๆมา กวาดพื้นนะครับ เก็บหญ้าครับ
ค่ะ
ก็ อันนี้น้องๆอยู่ปไหนกันบ้างครับ
มีป .5 และป .6 ค่ะ
อ๋อมา2ชั้นปีแล้วครับ
2ชั้นค่ะ
อ๋อ ก็ถ้ามีกิจกรรมครั้งหน้าจะนำ น้องๆไปร่วมอีกไหมครับ
ค่ะ
ก็
ยินดีค่ะ
มี
เต็มที่
ร่วมนะครับครับ
ค่ะ
ก็สนับสนุนเพื่อชุมชนนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณครูมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้น้องอยู่ปไหนแล้วครับเนี่ย
ป.6 แล้วครับ
พี่ขออนุญาตสอบถามชื่อน้องว่าชื่ออะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์โมกขาวนะครับ มาจากโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณครับ
อยู่ปไหนแล้วนะ
ป.6 ครับ
อันนี้มาทำกิจกรรมอะไรบ้าง
มาช่วยพี่ๆทหารทำความสะอาดวัดป่าครับ
ครับ อันนี้น้องบ้านอยู่ที่นี่ไหมเนี่ยครับ
อยู่แถวนี้ครับ
อ๋ออยู่แถวนี้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นวัดในชุมชนของเราเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นกิจกรรมดีไหม
ดีครับ
ครั้งหน้ามาอีกเนาะ
มาอีกครับ
ก็พี่ก็เชิญชวนเพื่อนๆให้เองไปชวนเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรม
ครับ โอเคครับ
ก็ส่งต่อให้กับ บอกเล่าต่อไปแล้วว่ามาร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยได้อะไรบ้างเนาะ
โอเคครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจและสนุกมากครับ ที่ได้ช่วยพี่ๆทหารทำงานวันนี้
ครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อธนวัฒน์โมกขาวครับ
ชื่อเล่นนะครับ
ชื่อเล่นชื่อต้น
น้องต้นเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวว่าถ้ามีกิจกรรมอีกเราก็คงได้เจอน้องต้นอีกเนาะ
ใช่ครับ
สัญญานะ
สัญญาครับ
โอเคครับวันนี้พี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็ ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจอะค่ะที่ได้มาร่วม ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมในรอบพื้นที่ทำงานของเราอะค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้พี่ทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ
บริษัทโรยัลอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
เป็นภาคเอกชนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีเพื่อนเพื่อนมาทำกิจกรรมที่เนี่ยประมาณกี่คนครับพี่
เราวๆ10ไม่เกิน15คน
อ๋อครับก็เป็นกิจกรรมเพื่อชุมชนของเราเองเนาะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับก็วันนี้ขอขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับเริ่มหิวแล้วใช่ไหมตอนนี้กิจกรรมจิตอาสาเริ่มไปแล้วนะครับ เขาทุกคนอาจจะเริ่มหิวนะครับก็มาดูกันนะครับ
ครับ
แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมาดูนี่มาดูคุณพี่ครับรู้สึกไงบ้างครับคุณพี่ทำอะไรมาครับวันนี้
แกงไก่ค่ะ ขนมจีนแล้วเพื่อนผัดหมี่ลอดช่องน้ำกะทิ
นะครับมีทั้งคาวมีทั้งหวานนะฮะ
ครับ
นะครับ แล้วถัดมาซุ้มนี้มีนะครับ คุณพี่จ่า
ซุ้ม พี่จ่าครับพี่จ่า
จัดเลี้ยง
ขออนุญาตสอบถามพี่จ่าครับ
อ๋อคุณพี่จ่าเป็นคนแจกน้ำนะครับคุณพี่จ่านะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ส่วนทางนี้มาดูหนูๆน้องอยากกินไอติมนะครับ
ครับพี่
นี่เป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์นิดนึง
<laughs> <laughs> ให้น้องกินไอติมเลยครับ
อันนี้พี่ๆทหารเขาใจดีนะที่เขามายืนเฝ้าถังไอติมนี่เขาไม่ใช่ยักษ์วัดโพธิ์วัดแจ้
ถามน้อง
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อยครับ
กินไปกี่รอบแล้วเนี่ย
สอง
สองแล้ว
โอเคทานเป็น2รอบแล้วนะฮะก็ทางด้านหน้าผมนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับทางผู้ใหญ่บ้านเขาจัดมานะฮะก็จะมีนี่น้องๆนะครับ น้องๆพี่ๆนะ
สัมภาษณ์หน่อยไหมครับพี่ความรู้สึกอย่างไรบ้าง
อุ้ยน้องๆอย่าเพิ่งหนี กินมากี่ชามแล้วเนี่ยอ้าวยังอมก็มาเหรอครับ ยังอมกินอะไรครับเนี่ย อ๋อก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นบะหมี่หมูแดงอ๋อครับผม ขอบคุณมากครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจ
สำหรับวันนี้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ณวัดป่าชินรังสีจังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับผมในนามกำลังพลจิตอาสาขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนและก็ชุมชนแห่งนี้นะครับที่ได้มาร่วมกันพัฒนา วัดแห่งนี้ให้สะอาด ร่มรื่นนะครับก็ก่อนจากกันไปกระผมขอฝากทุกท่านร่วมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับและมีอีกหนึ่ง สิ่งที่ฝากทุกท่านไว้ก็คือสายด่วน 1510 นะครับก็เป็น สายด่วนโรงเรียนจิตอาสานะครับสามารถ โทรแจ้ง เหตุได้ทุก 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ก่อนจากกันไปกระผมสิบตรีชัดชัย วงศ์ธรรมเนียบ พิธีกรดำเนินรายการขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามครับสวัสดีครับ